ครับ ผมเจอแม่ลูกนะ แม่นี่สวยนะ ออกสีแดงนะฮะ อ้วนนะฮะ หนานะครับ นะครับ ก็มีคนมาสนใจต่อรองกันอยู่นะ เนี่ยครับ ลูกกำลังดูดนมอยู่เนี่ยนะ นะครับ ไอ้โคมนี้เขาร้องไปเพียง 29,000 บาทเท่านั้นนะ นี่นะ แม่ตัวใหญ่หนามากนะ อ้วนนะครับ สวยนะครับ ลูกแรกนะ นะครับ ครับ ก็นะ ก็นำภาพมาฝากนะครับ นะครับ นี่นะ ก็นำภาพน่ารักๆ มาฝากกันนะครับ ที่ตลาดเหล่านางามขอนแก่นนะ นี่นะครับ ก็มีนายฮ้อยมาสนใจแวะเวียนสอบถามราคากันนะ ราคาร้องนะฮะ ราคาร้อง 29,000 บาทนะครับ นะครับ ก็คงได้ขายนะ คงได้ขายก็คงมีคนมาต่อรองนะครับ นะครับ ตลาดเหล่านางามขอนแก่นนะครับ นี่นะครับ ก็มีคนแวะเวียนมาต่อรองหลายรายอยู่นะครับ นี่นะครับ คนมาต่อรอง ครับ ก็นำภาพมาฝาก ถ้าเกิดเขาไม่ได้ขาย ผมจะได้ขอเบอร์เขาไว้นะครับ นะครับ ครับ ครับ เนี่ย ครับ ครับ เอาไปตัวนี้ก่อนนะครับ คงได้ขายนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ